สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกัญญาวีชาแนลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาดูสมุนไพรอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือข่อยดำนะคะ ลักษณะของข่อยดำนะคะ จะเป็นลำต้นตรงขึ้นมานะคะ จะไม่มีกิ่งไม่มีแตกก้านออกมานะคะ นี่ลำต้นก็จะสูงได้เมตร นะคะ ถึง2 เมตรเขาสูงได้ขนาดนี้ อันนี้ปลายยอดนะคะลำต้นเขาจะตรงขึ้นมาเลยค่ะท่านผู้ชม ใบเขาจะเป็นรูปหอกนะคะ ด้าน ข้างใบนะคะเขาจะมีรูป เป็นหยักอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ใบเรียบลื่นค่ะ ใบเรียบลื่นมากนะคะ นี่ลักษณะลำต้นของเขานะคะ การต้นเขาจะเป็นสีเขียว ตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือใช่หมดนะคะ ถ่ายให้ดูนะคะลำต้นก็จะสูงเดี่ยวขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะมีดอกเป็นพวงนะคะ สีขาวดอกเขาคล้ายดอกปีบนะคะเขาจะออกตรงซอกใบนะคะ หลายยอดของซอกใบ ดอกเขาจะออกมานะคะ ดอกก็จะเป็นพวงสีขาวนะคะ ต้นคอยเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เขาจะออกตามแถวชายทุ่ง แต่ว่าชายทุ่งก็คงจะหาไม่ได้แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ ตรงนี้ก็มีอยู่หลายต้นนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ฝั่งนี้ก็คือใช่นะคะ นี่ก็ใช่ เห็นไหมคะ นี่ต้นคอย นะคะ คอยดำคอยดำ ทีนี้ เรามาดูว่าคอยดำมีสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ คอยดำนะคะ ช่วย รักษาโรคไตนะคะ และความดันโลหิต นะคะ ช่วยความดันโลหิตสูงนะคะ แก้โรคเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ เช่นงูตะขาบผึ้งแตนต่อนะคะ แล้วก็ช่วยต้านมะเร็ง ช่วยป้องกัน การอักเสบภายในนะคะ แล้วก็ แก้พิษไข้นะคะ ไข้การไข้เหนือนะคะ พิษไข้แก้พิษไข้พวกนี้ได้นะคะ ทีนี้ บางคนนะคะ เขาใช้ทำแทนน้ำชาก็ได้นะคะ ตากแห้งแล้วก็ชงแทนน้ำชาไปเลยค่ะ แต่ว่ารสมันจะขมนะคะรสขมเฟื่อนนะคะ แต่ก็มีประโยชน์นะคะ เวลาแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ เราก็ ใช้ใบนะคะ ใช้ใบ อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ใช้ใบมา ขยี้ขยี้นะคะ แล้วก็พอกตรงที่แมลงสัตว์กัดต่อยหรือตะขาบหรือเป็นงูพวกนี้นะคะ คนสมัยก่อนเขาใช้ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เวลางูกัดเขาใช้สมุนไพรตัวนี้ขยี้แล้วก็นำไปพอกนะคะ ส่วนแมลงสัตว์กัดต่อยนี่รับประกันได้ค่ะ ไม่ถึง1 นาทีนะคะ หายแน่นอนนะคะ ใบนี้ก็คือต้น ข่อยดำนั่นเองนะคะ คนสมัยก่อนนะคะเขาเชื่อกันว่าใครปลูกต้นข่อยดำนะคะ จะช่วยป้องกันนะคะ ท่านผู้ชม ให้ บ้านของเราเนี่ย เกิดความปลอดภัยนะคะทำให้ ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเกิดความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็มีความอดทนได้ดีเยี่ยม และช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากที่อยู่อาศัยนะคะ นี่คือต้นข่อยดำนะคะสรรพคุณของเขานะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ เมื่อจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดติดตาม ให้ช่องกัญญาวีชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ